กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภครับคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับเป็นดาวจุลตนุก็คือดาววาสนาของคุณนะครับ ในเดือนนี้มีการย้ายราศีนะครับในช่วงที่1ถึง3ครับดาวพระศุกร์ดาววาสนา ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนตนุนะครับเป็นเกษตราธิบดีก็ดาวมีความเข้มแข็งนะครับช่วงนี้ก็แปลว่ายังคงดีครับมีวาสนาโดดเด่นวาสนาโดยรวมนะครับครอบคลุมทุกเรื่องนะการทำงานการเงินแล้วก็ความรักยังคงราบรื่นยังคงปกตินะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณด้วยนะครับจะเป็นความหมายในทางที่ดีครับในช่วงวันที่1ถึง3นี้ คุณจะมีโชคดวงทางด้านการแข่งขันนะครับจะ เจรจาค้าคล่องแข่งขันอะไรก็ชนะคู่ค้าคู่ขายนะครับหรือว่าใครทำงานประจำก็มีเกณฑ์ชนะคู่แข่งครับ ต่อมาวันที่ 4 พฤษภาคมเป็นต้นไปดาวพระศุกร์จะย้ายแล้วนะครับ ย้ายมาอยู่ที่เรือนการเงินนะครับตำแหน่งเป็นจุลจักรก็หย่อนกำลังนิดนึงครับแต่สัมพันธ์กับการเงินครับคือช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภ จะได้เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับใครที่ ทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเงินมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะไปขยายที่ดวงการเงินนะครับแต่ทางนี้ดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวจุลอริด้วยนะมาอยู่ที่เรือนการเงินเช่นนี้นะครับ ก็มีโอกาสเรื่องของ การเงินเนี่ยอาจจะมี เกี่ยวข้องกันแล้วมีเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปขยายที่ดวงการเงินอีกครั้งนะครับ ทางนี้ครับดวงดาวสัมพันธ์นะครับวันที่ 15 พฤษภาคมครับดาวพระอาทิตย์ครับเจริญพันธุมาสถิตอยู่ที่เรือนตัวคุณเองนะครับเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับ ก็แปลว่าช่วงนี้เนี่ย คุณจะได้มีเกณฑ์ได้เจรจาค้าคล่องครับใครทำมาค้าขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับกลุ่มบ้านรถยนต์หรือว่าที่ดิน ช่วงนี้ก็ยังคงทำได้ดีนะครับเพราะว่าดาวมาสัมพันธ์กับตัวคุณเองโดยตรงและอีกความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของญาติพี่น้องมิตรสหายถ้าช่วงนี้มีการติดต่อสัมพันธ์มีการเจรจาพูดคุยกันมีโอกาสเคลียร์ใจกันได้นะครับ สานสัมพันธ์กันได้ดีหรือว่าใครยังไม่ตกลงไม่เคลียร์กันในเรื่องของ มรดกที่ดินเนี่ยช่วงนี้คุยกันได้นะครับ คุณจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้รับผลประโยชน์นั้นนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีดาวพระราหูนะครับ เป็นดาวจุรังกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานนะครับ ช่วงเดือนนี้นะครับยังครองตำแหน่งเทวีโชคนะครับ แต่ก็อยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ความหมายมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ต้องปรับปรุงนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยการทำงานโดยรวมเนี่ยมีอุปสรรคปัญหา หรือว่าการติดขัดล่าช้านะเป็นเรื่องปกติ แต่โดยรวมคุณยังมีเพื่อนพ้องน้องพี่น้องนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้เนี่ยช่วยกันทำงานนะครับ ช่วยกันแก้ไขปัญหา มันก็ผ่านไปได้โดยปกตินะครับ โดยที่ดาวพระพุธนะครับ ดาวจุลปุตตะที่แปลว่าอาชีพใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆ หรือว่างานใหม่เนี่ย ยังสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ก็แปลว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าเป็นงานใหม่ๆ หรือว่าใครที่มองหาโอกาสนะครับในการผลิตสินค้าและบริการใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ชะลอไว้ก่อนหรือว่าเตรียมการไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดาวพระพุธย้ายอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้อาจจะเริ่มอาจจะลำบากนะครับ หรือว่างานใหม่ๆที่ใครทำงานประจำเนี่ยมีหัวหน้าเจ้านายเสนอมาก็แนะนำว่า คุณก็ต้องเป็นไปได้ก็ต้อง อย่าเพิ่งรีบรับมาทำแล้วถ้าเป็นงานใหม่ๆที่มันไม่ถนัดเนี่ยมีโอกาสจะ ลำบากหรือว่าเสียหายได้นะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยคุณยังมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวจุลลาภะเรื่องของตำแหน่งหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานนะครับ เป็นราชาโชคแล้วก็อยู่ที่เรือนวินาศก็แปลว่า งานที่มันมีอุปสรรคติดขัด ล่าช้าหรือว่าค้างค้างเนี่ยถ้าคุณผ่านไปได้ มุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานให้มันแก้ไขแล้วมันผ่านได้เนี่ยคุณจะมีผลตอบแทน ที่เพิ่มพิเศษนะครับ ใครที่ทำงานประจำอาจเป็นเรื่องของค่าตอบแทนพิเศษโบนัสหรือคอมมิชชั่นก็ได้นะครับ ส่วนผู้ที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคเรื่องของ การดำเนินการค้าขายเนี่ยพวกต้นทุนสินค้าที่สูงขึ้น หรือว่า เรื่องของอุปกรณ์นะครับ วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหาเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเสียหายชำรุดนะครับก็ต้องซ่อมแซม แต่ถ้าดำเนินการผ่านช่วงนี้ไปได้คุณจะผ่านไปได้ตลอดนะครับ มีโอกาสเรื่องของรายได้พิเศษด้วยนะเป็นอยู่ที่เรือนวินาศแต่เป็นราชาโชคเนี่ยถ้าช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับคนได้คุณก็จะได้รับโชคมาเป็นเงินเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ทั้งนี้ดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนปุตตะยังครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรือนที่2นะครับเป็นเรือนกัมมะด้วยนะครับ การทำงานก็ยังอิงกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะครับ ช่วงนี้ครับ คุณก็จะ มีอะไร ก็ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ก่อนครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลืออยู่นะครับ ทั้งนี้ครับช่วงวันที่ 2-5 พฤษภาคม ดาวพระพุธเจ้าเรือนปุตตะของคุณเนี่ยเดินถอยหลังนะครับมาอยู่ที่เรือนลาภะลาผล แต่ตำแหน่งอ่อนแอเป็นนิดนะฮะเสื่อมผลก็คือแปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้ามีโชคลาภนะโชคลาภเป็นลาภลอยเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้นะครับ หรือว่าได้มาแล้วมันเก็บไม่อยู่นะครับ ได้มาแล้วเป็นของร้อนหรือว่าต้องเสียแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือว่า อีกหนึ่งความหมายก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าทำงานร่วมกันกับผู้ที่อายุน้อยกว่า หรือว่าเด็กกว่า หรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมักจะขัดลาภขัดดวงกันนะครับทั้งนี้ถ้าเลือกได้ก็ต้องเลือกใช้งานให้ดีนะครับ และก็วันที่ 6 พฤษภาคมนะครับ ดาว เจริญปุตตะครับดาวพระพุธก็จะกลับมาเดินปกติแล้วนะครับ มาอยู่ที่เรือนวินาศปกติก็ยังไงซะการทำงานก็ต้องระมัดระวังนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธยังหมายถึงเรื่องของเอกสารนะครับคำพูดคำจาการสื่อสารก็ต้อง พิจารณาให้ดีนะครับ ต้องคิดให้ดีก่อนพูดรวมถึงการทำงานก็เอกสารก็ต้องพิจารณาอ่านให้รอบคอบนะครับ โดยเรามาดูดาวพระจันทร์นะครับ ที่เป็นดาวจุลศาสชะ ในเดือนนี้มีการโคจรนะครับ เรามาดูช่วงที่สำคัญสำคัญนะครับ วันที่ 6 ถึง 8 พฤษภาคมครับ ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนปัตตานีเป็นนิดนะครับ ก็สัมพันธ์ว่าถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ย ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าทำงานร่วมกันกับต่างเพศนะครับ ในช่วงวันที่ 6 ถึง 8 ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะ ลำบากหรือว่าติดขัดล่าช้า ถ้าเป็นการเจรจาการลงทุนมักจะมีปัญหาให้ดำเนินไม่สะดวกครับ หรือว่ามีการผิดนัดผิดสัญญากันได้นะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคมครับ ดาวพระจันทร์ครับมาอยู่ที่เรือนมรณะครับถ้าเป็นการเดินทางนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ รักษากฎวินัยจราจร แล้วก็ดูแลยวดยานพาหนะให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารทางไกล หรือว่ากับกิจการร้านค้าใหญ่ๆ หรือว่าดีลงานสัญญาสำคัญเนี่ยต้องเตรียมการให้ดีครับ มีโอกาสติดขัดหรือว่าสื่อสารไม่เข้าใจหรือว่าล่าช้านะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคมครับ ดาวพระจันทร์อยู่ที่เรือนการงานนะครับ กัมมะตำแหน่งเข้มแข็งเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ อุดมเกณฑ์ ช่วงนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะครับ 13 14 นะครับ เป็นการคุณจะโดดเด่นที่สุดเรื่องของการเจรจาการทำงานกับคนหมู่มาก การเข้าสังคม มีเครดิตทางคำพูดนะครับ ถ้าใครทำงานประจำเนี่ย เสนองานให้กับหัวหน้าเจ้านายนะ งานใหญ่ๆ งานสำคัญ เลือกได้เลยครับ คุณจะเจรจาค้าคล่อง แล้วก็เจรจางานผ่านง่ายนะครับ ได้รับการอนุมัติ พูดอะไรก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ มีความดีความชอบรอคุณอยู่นะครับ โดยในเดือนนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 8 บาท เลขกำลังของดาวพระอังคาร เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ดาวพระพุธในช่วงที่ 2-5 พฤษภาคมเนี่ยจะเดินย้อนจักรนะครับมาอยู่ที่เรือนลาภะเป็นนิดแปลว่าช่วงนี้ยังมีโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นตัวเงินเพียงแต่รับมาแล้วเนี่ยมันเก็บไว้ไม่อยู่นะครับเป็นนิดเนี่ยแปลว่าไม่เสียไปทางใดก็ทางหนึ่งแนะนำว่าถ้าได้มาเป็นตัวเงินเนี่ย ให้คุณรีบนะครับแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ครับหรือว่าแบ่งส่วนหนึ่งครับไว้ทำบุญและคุณก็จะเก็บส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ ต่อมาวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์ครับดาวเจริญตนุของคุณเนี่ยมาอยู่ที่เรือน กระดุมพระนะครับช่วงนี้ก็ตัวตนของคุณเนี่ยก็ยังได้เกี่ยวข้องกับการเงินครับเกี่ยวข้องกับ การบริหารจัดการการเงินเงินก้อนด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ก็ต้องสัมพันธ์กับดาวพระพุธเช่นกันนะครับดาวพระพุธหลังจากวันที่ 6 พฤษภาคมเนี่ย อาจจะมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศแล้วนะครับความหมายก็โดยตรงนะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะหาเงินไม่ได้นะเพียงแต่การเงินมันเป็นเชิงหมุนนะครับหมุนเข้าแล้วก็หมุนออกมีรายจ่ายรอคุณอยู่นะครับเป็นรายจ่ายนอกแผนบ้างรายจ่ายฉุกเฉินบ้างครับแต่ค่าใช้จ่ายประจำยังคงปกติดีนะครับเพียงแต่รายจ่ายฉุกเฉินคุณต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์เนี่ย ก็หมายถึงการกินการใช้นะครับในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนะครับ ค่าใช้จ่ายปกติแล้วมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินแล้วก็เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยหลังจากวันที่31พฤษภาคมก็มาสถิตอยู่ที่เรือนสหชาติแล้วนะครับก็ มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการเดินทางหรือการเข้าสังคมภาษีสังคมก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าการเงินการหารายได้ก็อาจจะติดขัด ล่าช้าหรือว่ามีอุปสรรคอยู่บ้างรายจ่ายก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดีนะครับ ทั้งนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมหากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย8บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวจุลปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ ในช่วงวันที่1-9 พฤษภาคมครับดาวพระอังคารเนี่ยยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกดุมภะเรือนการเงินการหารายได้นะครับ ช่วงนี้ก็สัมพันธ์กันโดยตรงนะครับถ้าใครที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ความรักถือว่าปกติดีนะครับแล้วก็มี ดวงส่งเสริมกันเรื่องของการทำมาหารายได้ด้วยนะครับ ใครที่ทำงานประกอบอาชีพหรือว่าเปิดกิจการร้านค้าร่วมกันกับแฟนกับครอบครัวคนรักเนี่ยส่งเสริมกันดีครับทำมาค้าคล่องด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดเดี๋ยวเราดูที่ดาวพระศุกร์ประกอบนะครับ แล้วก็วันที่10พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระอังคารครับเจ้าเรือนปัตตานีมาอยู่ที่เรือนสหัชชะแล้วครับแต่ตำแหน่งเป็นนิดก็ต้องย้ำเตือนนิดนึงนะครับว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารนะครับอาจจะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีเวลาสื่อสารกันน้อยลงหรือว่า เจรจากันไม่ค่อยจะเข้าใจกันนะครับเป็นไปได้เรื่องของความคิดความเห็นนะครับยังไงซะก็ต้องใช้คำพูดคำจาที่ดีนะครับอ่อนหวานถนอมน้ำใจกันนะครับก็ จะได้ประคับประคองนะครับให้ความรักยังคงสัมพันธ์กันได้นะครับส่วนผู้ที่ยังโสด ในช่วงนี้นะครับชัดเจนนะครับวันที่10พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย ก็มีเกณฑ์นะถ้าได้พูดคุย คบหาดูใจ กับคนที่เข้ามาจีบมาคุยด้วยกับคุณเนี่ยขอให้คุณเนี่ยคุยได้นะเพียงแต่ต้องรักษาระยะห่างนะครับดูใจกันยาวๆนะครับเพราะว่าดาวเจริญคู่ครองเนี่ยเป็นนิดก็คืออ่อนกำลังนะครับคบไปแล้วก็ อาจจะวันหน้าอาจจะมีอุปสรรคนะครับให้ติดขัดให้ไม่สบายใจกันได้รวมถึง ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินเนี่ยคุณต้อง ระมัดระวังนะครับถ้ามาคบกันแล้วพูดถึงเรื่องของการเงินแล้วก็ชวนการลงทุนหรือว่าการ ใช้จ่ายเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยนะครับ ยังไงซะก็คุยกันได้แต่ต้องรักตัวเองนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 15 บาท เลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงโชคลาภชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุลปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในวันที่ 2 พฤษภาคม ดาวพระพุธนะครับจะย้อนจากมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับตำแหน่งงานเลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณ หรือเลขท้ายเบอร์โทรเพื่อนสนิทของคุณ หรือเลข 5 ครับ และในช่วงวันที่ 6 พฤษภาคมจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระพุธโคจรเป็นปกตินะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับสิ่งของที่ชำรุดสิ่งของที่เสียหายนะถ้าเป็นบ้านก็คือ เลขที่บ้านครับ ถ้าเป็นรถคือเลขทะเบียนรถนะครับของคุณนะครับ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพร จากพระพุทธรูปปางสายญาติครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 8 บาท เลขกำลังของดาวพระอังคาร เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ